ให้ถึงกันหมดนะครับ ทั้ง งานราษฎร์งานหลวงต่างๆ ของคนไข้ พรีเมียม แล้วก็เป็นครั้งแรก โรงพยาบาลกรุงเทพปากช่องก็เปิดมา 13 ปี นะครับ จาก มี พี่ๆคงจะได้รับความรู้ความเข้าใจแล้วก็ไปเผยแผ่ก็ดีใจนะมีพี่ๆตัวแทนประกัน เข้ามาด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์พิเชษฐ์ จุนพิพัฒน์นะคะท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพ สำหรับท่านแรกนะคะเรียนเชิญคุณสมชายรุ่งเรืองนะคะจากบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตค่ะ กิ่งหอมโสพลค่ะจากไทยสมุทรสาขาปากช่องนะคะ
เวลาเรามีหัวใจกันแค่ดวงเดียวเนี่ยเราจะรักษามันยังไงให้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตเพราะว่าตั้งแต่เกิดจนแก่จนเสียชีวิตนะคะ ทีนี้ตัวโรคหัวใจมันไม่ใช่แค่ว่ามีแค่ก้อนหัวใจที่อยู่ตรงกลางตรงนี้มันประกอบไปด้วยทั้งตัวหลอดเลือดที่มาเลี้ยงหัวกล้ามเนื้อหัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราบอกว่าเป็นโรคหัวใจอ่ะอยากให้นึกถึงว่าหนึ่ง เป็นโรคหมดจากที่ตันอยู่นิดนึงมันก็ไปตันทั้งหมดเป็น 100% ก็จะทำให้ตัวหลอดเลือดตรงนั้นน่ะเสียไป อวัยวะ
JR ได้รักษาไปหมดไปประมาณเกือบล้าน เมื่อ10-20 ปีที่แล้ว แต่ว่าลูกค้าคนนั้นจะ
อยากจะมาเขาเรียกว่าเพิ่ม year to life แล้วก็เพิ่ม life to year เพิ่ม year to life คือให้เราอายุยืนขึ้นเราอายุ0ถึง80นะครับเราอายุ 80 ปีเพราะเรามี life span 80 ปี แต่คนส่วนใหญ่เราก่อนเราจะ
ก็วันนี้นะคะในตัวแทนของโรงพยาบาลกรุงเทพปากช่องอะค่ะ เรามาในคอนเซปต์ของการดูแล heart ไม่ให้ hurt เนื่องจากว่าคนเราอะมันมีหัวใจอยู่แค่ดวงเดียวการที่มีหัวใจอยู่แค่ดวงเดียวเนี่ยเราจะดูแลยังไงให้หัวใจดวงนี้อยู่กับเราได้นานมากที่สุดจุดประสงค์ในครั้งนี้ค่ะคือ หมอกับทางโรงพยาบาลกับทีมงานเนี่ยก็อยากจะประชาสัมพันธ์ในการดูแลรักษาโรคหัวใจและการป้องกันดูแลโรคหัวใจเราจะทำยังไงดีที่ไม่ให้เราเป็นโรคหัวใจมีวิธีการไหนไหมการตรวจเช็คยังไงที่จะทำให้ป้องกันโรคหัวใจได้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจขึ้นมาแล้วอะค่ะในการรักษามันจะค่อนข้างยากกว่าการป้องกันวันนี้ทางโรงพยาบาลกับทางทีมงานนะคะก็เลย มาประชาสัมพันธ์เพื่อจัดสัมมนาให้ความรู้ในการดูแลทั้งหัวใจและการดูแลองค์รวมไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพการแนะนำการดูแลร่างกายยังไงการดูแลโรคยังไงเพื่อให้มีอายุยืนยาวขึ้นแล้วก็ไม่เป็นโรคหัวใจค่ะ